นมัสการจ้าปู่
สาธุสาธุ
เป็นยังไงนี่โทรหา
เออ
ตั้งแต่ตอนนี้จักโมงของปู่หาโมงเนาะอ้ามันจะตก
ไอ้ ตั้งแต่เช้าพุ่นน่ะ เอาเดี๋ยวนี้มัน มันตีเที่ยงแล้ว
จ้าปู่
เดี๋ยวนี้มันตีเที่ยงแล้วเปลี่ยนหาโมงครึ่งแล้ว
จ้า ปู่ที่เดินทางมาหาเซเล้งเตี้ยไปเอาตัวเลข
หรือว่าเอาใจบุญ ไอ้ข้าอาชีพที่แบบพูดเลยว่าหลวง
อันมื้อเช้านี่ตื่นสายแน่จักหน่อยไหมพ่อเอิ้นปู่
เงียนไปเอาเลขวิ่งน้ำเหล้า
ไปเอาเลขวิ่งตัวเดียวน้ำเหล้าไม่ได้เด้อปู่
อืม
อันไปปะล้อแล้วเอาจับคู่มาจากหางนี่ได้อจ้าปู่ เป็นยังไงล่ะ
ฮะ ไอ้เดี๋ยวไอ้ ที่ได้ตัวไหนกัน จังสิมาบอกไอ้ ตัวคูณกะจับคูหรือหางคูเนี่ยหางเดียวจึงได้ก็ได้อยู่แล้วล่ะ
จ้าปู่ เพิ่นต้องให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเดินทางเพิ่นสิเดิน
ก่อน ก่อนเราติไปนั่นก่อนเราติไปเมืองนอก
เพิ่น จ้าเพิ่นจะไปมื้อใดล่ะปู่
รอวันที่สิบสองสิบสามนี่ล่ะ
โอ
แต่ว่าผู้เลิกว่าที่ไป
้
วันที่สิบก็ว่าเห็นได้คุยกันเนี่ยนะ
ปู่สิไปจักมื้อจ้า
บ่ท่านได้บอก
บ่ได้บอกสิมาเซอร์ไพรส์
<coughs> เพราะว่ามันเอาเนี่ยว่าได้นะเพราะว่า เพราะว่ามันใกล้ แล้ว
จ้าปู่
มันก็เหลืออยู่สองปีเท่านั้นที่เข้าพรรษา
แมนแมนปู่ ปู่น่ะ เอฟซี
บัดนี้
ก็ เอฟ ซี โทรหาบ่ล่ะปู่มีเพิ่นว่าเพิ่นสิทำบุญนำปู่อยู่หนูก็เลยให้เบอร์โทรปู่ไป
ไปแล้วก็นะ
เลขบัญชีที่ปู่ส่งให้หนูก็บอกเพิ่นแล้วล่ะ
บ่ บ่ทัน
เพิ่นว่าเพิ่นอยากร่วมบุญกับ
เอามันบ่ถือเบอร์โทรที่จะตอบ
เจอกันตัวกับเบอร์นี่ตัว เพิ่นว่า
ไอ้ลงไทยไอ้ ศูนย์แปดหกศูนย์
จ้า
อืมเออมีลาเบอร์นี่ล่ะ
เดี๋ยวลงคลิปนี้แล้วก็สิขึ้นเบอร์โทรให้แต่ว่าเลขบัญชีมันขึ้นบ่ได้อัน มันผิดกฎต้องอันให้โทรสอบถามปู่เอา เนาะ
แม่น
จ้า บัดนี้เลขงวดนี้ได้มาโค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่จ้าปู่
ผมก็ได้เลยให้มันเหลือแต่เลขเสี่ยเล้งเท่านั้น
โอ้
ไอ้
นี่
แต่ ซ้ำตัวเก้าไหล เก้าห้าเก้าสาม เลขสองตัวมีปากกาเขียนไป
เดี๋ยวเอาเอาสามตัวก่อนบ่ปู่
เอาสามตัวสามตัวกันเจ็ดศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวนะปู่ โบทอ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะปู่เนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์จ้าปู่
เจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์ สามศูนย์หนึ่ง
จ้า
เก้าศูนย์สาม
ศูนย์สามมาอีกแล้วบอกว่านี่
เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ด
เจ็ดเก้าศูนย์แล้วกันยังปู่
เจ็ดเก้าศูนย์
จ้า
เจ็ดศูนย์เก้า
ตัวเดียวกันเนาะ
แล้วก็สอง สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
เออมีเท่านี้ล่ะเลขสามตัว
จ้า
บาดนี้เลข เลขสองตัวก็สั้น ไอ้คือเก้านั่นล่ะเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าสาม
เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ไอ้ ไอ้นี่ ว่าเรื่องปูนี่บ่อยากกลับแต่ว่าเอาแต่ เอฟ ซี สิกลับเพราะมันบ่หลายตัวนะมันมีแค่สี่ตัวเท่านั้น
ปูปูมักตัวใดเป็นพิเศษป่ะจ้าสามตัวเนี่ยมีตัวใดเป็นพิเศษก็มูบ่
โอ้ยไอ้คันสามตัวเนี่ยมักเจ็ดศูนย์ศูนย์
มักเจ็ดศูนย์ศูนย์ไปเลย
งาน
บัดนี้สองตัวละจ้าปู
สองตัวเนี่ยเก้าห้า
เก้าหานี่เน้นไปเลย
อืมตัวเก้า
จ้าให้ตั้งแต่ที่หนึ่งมุมตัวนี้
เก้าห้า
จ้า
ไอ้ ไอ้แต่คน เรียก เรียกออกแล้วก็ให้รถ
เรียกออกมือว่านนี่ให้มือนี่เนาะปูเนาะ
เนี่ย มันจัง
อืม
บ่ได้นำผู้ใด
ว่าสินำไปหาปูอยู่วัดอยู่ดิ
เอาเดี๋ยวมันก็สิได้เห็นกันอยู่ดอก
หนูว่าหนูสิไปอยู่กับบุญผ้ารวยนี่ ให้เขาเงินนี่ก็หนูสิไปสัมภาษณ์อยู่วัดพุ่นละ
อืม มือมือไหนมากก็ยังทุก
จ้า สัญญาณไม่ค่อยดีบ่ปู
มือไหน มือไหนว่า
จังว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อปูตอนนี้หนูอยู่หน้าเด้นี่ปู
มือไหนที่มาโทร โทรบอกกูก่อนก็ได้
จ้าตอนนี้อยู่หน้ามาเบิ่งอันเพิ่นดำนาจักหน่อยกับเขาเมียดอก
อืม
ตัวเลขปูกะนี่ตัวเนาะเหมือนเดิม
จ้างเขาเจ้าดำหน้า จ้างเขาเจ้าดำหน้าสิ
บ่จ้าบ่จ้างดอกให้เด็กน้อยมาดำดำซอยกันเอา
เอาฝนแห้งมันถูกแล้ว
หมู่บ้านบ่ตกดิปู่ อยู่พุ่นตกบ่
เอามันสิว่าไอ้อยู่นี่ตกแห้ง
บ่ตกแต่ว่าหัง
ฝน ตกตั้งแต่บ่ายหนึ่ง
บ่ตกแหล่มาอยู่แต่บ่ตก
ฮอดหกโมงเนาะ
แหล่มืดลมมาว่าสันปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วก็หนีแม่ปู่
บ่มีลมบ่มีฟ้าอีกต่างหากเลยตกงามอีหลีเมื่อวานนี่
อย่าเพิ่งตกถอแต่นี่ก็เป้งออกอยู่ปู่
อืม
เป็นในทางทางหนองหานน่ะปู่ ท่วมเบิดแล้วบ่
ทางหนองหานไอ้ทาง นั่นมันน้ำหลายอยู่แต่ว่า ทางสิไปอุดรนี่
ขอนแก่น
คนงามมัน มีน้ำอยู่แต่ว่าทางเขาอุดรนี่บ่ค่อย
แม่นบ่ปู่มันเป่งออกหั่นแหล้วจังหน่อยก็ตกมาอีกมันหน้าฝนเนาะปู่เนาะบางหม้องท่วมก็ท่วมคักเนาะปู่
มัน แม่นเดี๋ยวมันก็ต้องมามันไปบ่รอดเฮาดอก
แม่นปู่
มีแต่อันทางบ้าน ทางบ้านโทรมาว่าเอ้ยน้ำสิได้จูบน้ำว่าซั่น
สิได้จูบใส่พุ่นบ่มันแรงบ่ปู่
มันแรงว่าซั่นในทางขอนแก่น
โอ้ มาตกแต่อยู่อุดรนี่บ่
ทางนี้คือตก หายตกตาดถึงเมื่อวานนี้
เนาะ
ตกทั้ง ตกน้ำทั้งบ่ลมทั้งบ่มีฟ้าทั้งเม็ดใหญ่
แหล่มาอยู่ที่ปู่แต่ว่าหังบ่ตกลมมาทืดมาเท่ามาหนูก็ฟ้าวเอา
ดี เอากระตายอยู่
ช่วงบ่ายสามเนาะกำลังสิไปรับลูกลมพื้นลืดทืดเท่ามาหนูก็ฟ้าวไปรับลูก บ่ตก
แต่อันนี้ ม่งเคืองม่งเคืองมันนำมา
โอ้ยแสดงว่ามันมาแต่ลมมันบ่มาน้ำมันตัวนี้
จนว่าฮอด จนว่าฮอดห้าโมงเนาะ
โอ้ยบ่
ตกแห้งนี่สิประมาณ สามสิบกว่านาทีอยู่น่ะ
อันตกแห้งๆนี่ติปู่
บ้านนั้นก็ วิ่งไปไป ไปเรื่อยๆจนว่าฮอดห้าโมงเนาะ
ถ้าอันนั้นเพิ่นบ่ดำแล้วเบิดแล้วบ่
เอาเขาจะว่านเขาจะมาควาน
อืมบ้านเอาเนาะปู่เนาะมันจังบ่ได้หลายอย่างหลายอันเนาะ
ซุ่มเขา
ไหนสิมาลุกไหนสิมาดำนี่เนาะปู่ เอาบัดนี้ก็ล่อล่อ
มันนั่นซุมื้อนี่มัน
ล่อเลขวิ่งล่อตัวเลขจากเสี่ยเล้งหมื่นล้านเนาะปู่เนาะ
เออ
เอาบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอทวนเลขปู่กันเด้อว่าหนูเขียนถูกบ่
งานรอดตัวเดียวเนี่ย อืมนะ
จ้าเลขปู่ให้ก็คือสามตัวมีห้าหางสองตัวมีสี่หางเนาะก็สิมีเจ็ดศูนย์ศูนย์
อืม อืม
สามศูนย์หนึ่ง
โอเค
เก้าศูนย์สาม เจ็ดเก้าศูนย์
เย่
สองศูนย์เก้าเนาะปูเนาะ
โอเค
เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เม็ดเดียว ส่วนล่างปูให้เก้าห้าเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามเน้นที่เก้าห้าเม็ดเดียวเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวเจ็ดศูนย์ศูนย์ แม่น
รวยทั่วประเทศไปเลยบอกปูงวันนี้ซื้อได้ซื้อเลยแมันบ่
แม่นแต่ว่ามันดอกให้ ตั้งแต่อันที่แรกพุ่นละเนี่ย
จ้ะ ซื้อแล้วนั่งทากินก๋วยเตี๋ยวรถบ่หรือนอนทารับเงินรถ
นอนตารับเงินรวดว่า
<laughs> ซื้อแล้วนอนรอรับตังค์เลยนะปูเนาะ
วันที่ว่าบาท
จ้าจ้าเอาบัดนี้ อ่ากติรบกวนปูแค่นี้ตัวเวลากะ พอสมควรแล้วให้ปูให้พร เอฟ ซี เฮาก็ได้เด้อปูจ้า
คือหวยรวยเบอร์สู้สู้คนสู้เมฟซีเฮาถึงบ่แม่น เอฟ ซี ก็ให้โชคๆมันหมานสู่คู่สู่คน
รวยยกช่องไปเลยเนาะปู่
ที่เบิ่งไอ้ จ้าจ้า
จ้าไปรบกวนปูแค่นี้ได้อจ้าปูขอบขอบคุณปูหลายๆจ้าที่ให้แนวทางเนาะปูเนาะ
อ่า
จ้าสวัสดีจ้า
อืม